เป็นเอามากนะ เอารองเท้าหลุดเลย
What the
รองเท้าใส่เขาเลย
ผมคือพระแหลกต้องลง
โอ้ยดี
ไม่ ไม่รู้คือหมาบริการหมา
บริการหมาอะไรพูดดีๆพูดเร็ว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 จะกินไหม
น้องแมงอุ้ม
บริการแต่ไม่มีสกุ
หลังหักนะดิ
ทำไมนั่งได้ นั่งแบบไม่ต้องใช้แรงอะไรเลย
หลังหักเลยนะทีนี้นะ
เก้าอี้เลย
หลังหักนะ
นั่งเลยนั่งเลยน้องแมงไม่ตกหรอก
เอาเลยเอาอีกสองอันแม่กินแล้วกันโอเคจบย่ออาม่าดูเนี่ยแม่กินเอง
อาม่าดู
วุ่นวายเนาะชีวิตอะแม่ไปละ
โอเค
อย่าเอาแล้วไม่กินแล้วโอเคแม่กินเองจบ
ไม่รู้กิน
ชิ้นเบ้อเร่อมากเลยกินสองชิ้นน่าจะอิ่มแล้วอันนี้กินไปหกชิ้นลำไส้อยู่ไหนก่อน
ลำไส้แตก
เออ
มีเหตุการณ์ การลำไส้จุกเกิน ต้องกินได้เกิน5 ชิ้น
อิ่มยัง
ถ้ากิน
ไม่อีกชิ้นหนึ่งกินไหวป่ะแม่แม่ขอ
ไว้กินแบบพิเศษ
แล้วค่อยกินตอนดึกก็ได้ถ้าไม่ไหวอะอย่าทรมานตัวเองเลยดูจากหน้าไม่น่าจะผ่าน
หน้าพอได้ไหม
ไม่
ยาลำ
หล่อปะคิดว่าตัวเองหล่อปะ
เกี้ยวต้องกิน
ไม่
5 ชิ้น ถ้าเกิน5 ชิ้น
เอาเนี่ยเหรอเนี่ยเหรอ นี่เดือนจุลาเหรอเนี่ย หน้าแบบนี้เหรอเดือนจุลา
ไฟอ้วกแตก
นี่เดือนจุลาหรือเดือนมหิดลเนี่ย
ต้นชีบริกรียูริจูริกอริยาริก
แม่